อืม
คือนี่พี่น้องทางบ้านก็ถามมาว่านาฬิกาที่ชุบทองไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือทองคำขาว ใส่ได้หรือไม่ครับ อาจจะไม่ใช่ทองคำแต่เป็นสีทอง
อือฮึ
นาฬิกาเนี่ยหลายๆหลายๆยี่ห้อ
เอา เอาทีละประเด็นดีกว่าไหม
ครับ
อืม
เอาทองคำก่อน
งั้นเอาสีทองก่อน
เอาทองคำก่อน
สีทองสีทองไม่ใช่ทองคำ
คือ
ครับ
สีทอง
ทองเนี่ย
ครับ
สำหรับเพศชาย
ห้าม
เป็นที่ต้องห้าม
ครับ
ทองกับผ้าไหมเนี่ย
ครับ
ที่จะเอามาสวมใส่
อือฮึ เป็นที่ต้องห้าม
เอามาทำเป็นเครื่องประดับ
ครับ
อันนี้เป็นที่ต้องห้าม
อือฮึ ครับผม
อืม
แต่สำหรับเพศหญิงเชิญผู้หญิงเขาจะสวมสร้อยสวมสร้อยข้อมือ
ครับ
หรือใส่เครื่องประดับอะไรที่เป็นทองก็คืออ้าวนั่นเป็นที่
ครับ อนุอนุมัติ
เป็นที่อนุมัติ
อนุมัติสำหรับเพศหญิง
อือฮึ ครับผม
ครับ
หรือถ้าสำหรับเพศชายเนี่ยเป็นที่ต้องห้าม
ห้ามนี่ห้ามห้ามใส่และห้ามขายห้ามซื้อด้วยไหมครับเนี่ย
อ๋อซื้อขายได้ไม่เป็นไร
อือฮึแต่ห้ามใส่ห้ามเป็นเครื่องประดับ
ห้ามใส่ห้ามเอามาเป็นเครื่องประดับ
พกพาได้
แต่นี้
พกพา
พกพาจานามินพกพาสร้อยทองด้วยเหรอครับ
จะไปทำอะไรจะไปขอสาว ก็เอาใส่กระเป๋าไป
เอาไม่เป็นไร
แล้วก็เอาไปให้เขา
แต่ห้ามใส่ในร่างกายอย่างเดียว
อ่า ถ้าถ้าพกไม่ได้จะไปขอเมียจะไปทำไงเนี่ยเขาเรียกทองสามบาทเงี้ยเอาทองสามบาทไว้ไหนอ่ะ
ผมให้มากกว่านั้น
คือถ้าในกรณีที่มันเป็นเป็นเครื่องประดับเป็นนาฬิกาที่ว่าเมื่อกี้นะ
ครับ
นาฬิกาเรือนทองจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทองคำ
ครับ
ที่ อะไรนะ
ไปชุบมาจริง
ที่มันไม่ใช่
ทองคำจริง
ๆที่ทำไปมาจากทอง
เออมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทองคำ เออจริงๆแต่ว่าสีเนี่ยมันออกเหลือง
ๆอือฮึ
เหมือนทอง
ครับ
หรือเป็นสีขาวบางคนเขาเข้าใจว่ามันเป็นทองคำขาวแต่มันไม่ใช่ทั้งทองขาว
ครับ
อือฮึ
และมันไม่ใช่ทั้งทองเหลือง
ทองคำครับ
เพราะถ้าเป็นทองขาวและเป็นทองเหลืองจริงๆเนี่ย ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหต้องไม่รู้กี่แสน
นั่นแหละครับ
อืม
ทองขาว
ราคาหลายตังค์นะ
อือฮึ
ราคาหลายตังค์เพราะงั้นแต่ว่าไอ้ที่
และ อันนี้กี่แสน
ฮะ
อันนี้กี่แสน
อันนี้ก็หลายแสนเหมือนกัน <laughs> อย่ามาถามเลยนะ
ครับ
คืออันนี้มันมัน เนี่ยพวกของที่ที่ใส่ โดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
ที่มันจะมันจะออกสีเหลืองมันจะออกสีขาว
อือฮึ
หรืออย่างนี้มันก็มีเหลืองเหลืองที่เป็นลาย
เหลืองทองทองหน่อย
ครับ
อ่าที่เป็น
ครับ น้ำทองอะไรแบบนี้นะครับ
อ่า มันไม่ใช่ทองคำ
อือฮึ
และก็ไม่ใช่ทองคำขาวด้วยเพราะงั้นสำหรับผู้ชายเนี่ยอันนี้ใส่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
ครับ
คือถ้าเป็นทองคำ ทองคำเหลืองอันนี้เรารู้ราคาในตลาดขึ้นลงอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม
สองหมื่นห้าพันกว่าบาทแต่ถ้าเป็นทองคำขาวจริงๆอ่ะ
อือฮึ
มันจะมีราคาสูงกว่าทองคำเหลืองอีก
อืม ครับผม
แต่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเขาจะเอามาทำเป็นแหวนเป็นอะไรเนี่ยเป็นพวกแพลตินัม
ครับ
ที่เอามาทำเป็นเครื่องประดับ
อือฮึ
อันนี้ไม่ห้ามสำหรับผู้ชาย
ครับ
ที่ห้ามสำหรับผู้ชายก็คือทองคำที่เป็นสีเหลือง
ครับผม
จะเอามาเป็นสร้อยเอาจะมาเป็นเครื่องประดับ
ไม่ได้ทั้งหมดครับ
ไม่ได้ แต่นี้ถ้าบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นทองคำขาวสีขาวไม่ห้ามสำหรับผู้ชายเอามาทำเป็นสร้อยได้ไหม
ครับ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ตรงไหน
อือฮึ
ไม่ได้ตรงที่ไม่ใช่ว่าเป็น
เครื่องประดับของผู้ชาย
เป็นเป็น เงิน
ครับ
หรือเป็นทองคำขาวไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเครื่องประดับของเพศหญิงที่ผู้ชายไม่สามารถที่จะเอาเครื่องประดับของเพศหญิงมาใส่ได้
ครับ อือฮึ ครับ
เขาเรียกว่ามันเป็นการ
ครับ
อะไรล่ะ เอ่อเลียนแบบ
ครับผมเครื่องแต่งกายครับ
ผู้ชาย ที่เลียนแบบผู้หญิงผู้หญิงที่เลียนแบบผู้ชาย
ครับ
มันฮารามอีตรงนู้นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทองคำก็ตามผู้ชายใส่สร้อยไม่ได้
ครับ
ผู้ชายใส่ตังหูได้ไหม
เราผมไม่ได้ไม่ได้
อ้าวมันเป็นเงินนะ
แต่มันเป็นเครื่องประดับของผู้หญิง
อ๋อใช่มันฮารามไอ้ตรงเป็นเครื่องประดับของเพศหญิง
ครับ
ที่เพศชายเอามาใส่ไม่ได้
อือฮึ
เอาในเมื่อนิดนึงครับ เรื่องของเครื่องประดับอย่างกรณีที่ว่าอะไรที่เป็นของเพศหญิงอ่ะผู้ชายใส่ไม่ได้และอะไรที่เป็นของผู้ชายผู้หญิงใส่ไม่ได้
อืม
อย่างในกรณีผู้หญิงถ้าเกิดชอบทีมฟุตบอลทีมเนี่ย แล้วก็เอาเสื้อของทีมบอลเนี่ยมาใส่ได้ไหมทั้งๆที่มันเป็นของผู้ชาย
อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลย
ครับ
ผู้ชายบางทีก็ฮารามใส่เหมือนกัน ประเภทคลั่งไคล้อ่ะ
ข้างใครดาราฟุตบอลเนี่ยแหละครับ
อ่า อ่าคลั่งไคล้อ่ะ
ครับ เพราะว่ามีโลโก้
อ่าแล้วก็
สปอนเซอร์อะไรพวกเนี้ยนะ
สปอนเซอร์ยี่ห้อเบียร์ยี่ห้ออะไรแต่อะไร
ครับ
ครับผม
คือไม่ไม่ต้องเป็นเพศหญิงแต่นี้เครื่องแต่งกายของเพศชายกับเครื่องแต่งกายของเพศหญิงเนี่ยมันแยกแยก
อือฮึ ชัดเจน
แยกกันชัดเจนอยู่แล้ว
ครับผม
อย่างคนบ้านเราเนี่ยนิยมนุ่งสรง
ครับ
ครับ
นี่นี่เรารู้กันชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าสรงคือของผู้ชาย
ครับผม
ถ้าผ้าถุงคือของผู้หญิงแล้วถามว่าเราแยกออกไหมระหว่างสรงกับผ้าถุง
ผู้หญิง แยกออก
ออก
คนบ้านเรานี่แยกออกแต่ว่าในกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง
ครับ
อือฮึ
พวกแอฟริกาอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
เขาไม่รู้จัก
เขางงเลย
ตอนผมขึ้นไปอียิปต์ใหม่ๆเนี่ยเรานุ่งสรงแล้วก็เอาสรงไปด้วยเราอยู่ในหอพักเราก็นุ่งสรง
ครับผม
ครับ
เพราะว่าเรามันสบายของเราอย่างนั้นเห็นไหม
ครับ
อือฮึ
โอ้พวกแอฟริกามันหัวเราะมันขำ
นึกว่าผู้หญิง
เออนึกว่าเอากระโปรงมา
ครับ
นึกว่า
ใส่
นึกว่าตุ๊ดอ่ะ
เออว่าอะไรเป็นผู้ชายทำไมเอากระโปรงมาใส่
ครับ
ครับ
เราก็ต้องแล้วไปใหม่ๆภาษาเราก็ยังกระดกกระแดกกระดก
อือฮึ
ครับ
กว่าจะอธิบายความ
ครับ อืม
กว่าจะรู้เรื่องกันนะนะ
ครับขำไปหลายนั่นละ
อ่าเพราะว่าเขาแยกไม่ออกไงว่า
ครับ
อันนี้คือสรงอันนี้คือผ้าถุง
อืม
แต่ว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยเราแยกออกนะ
ครับผม
ครับ
เพราะงั้นเมื่อเราแยกออกว่าอันนี้คือคือสรงอันนี้คือผ้าถุง
อือฮึ
เวลา ที่เรา เอาผู้ชายเอาผ้าถุงมาใส่
ครับ
ผู้หญิงเอาสรงไปใส่อันนี้แหละคือจะมีปัญหา แต่ถ้าไม่ได้เจตนาไม่เป็นไร
ครับ อือฮึแต่ถ้าเจตนาแล้วก็ไม่ได้
ไม่ไม่เจตนากลางค่ำกลางคืนมาบางสลามัดมาเคาะเรียกอาจารย์มุนซีดอาจารย์มุนซีดไม่
นุ่งผ้าถุงออกมา
จำนึก
ไม่
รีบรีบ
คว้าของใครมาก็ไม่รู้
คว้าผิด
มันมืดไงครับกลางคืนเราต้องเข้าใจยามวิกาล
อ๋อ
เออเนี่ยไม่ได้เจตนางั้นไม่เป็นไรแต่ที่ว่าเนี่ยหมายถึง
อือฮึ
เรารู้
อือฮึ
ครับ
แต่เราก็เอาเอาผ้าถุงมาใส่ผู้ชายนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ผู้หญิงก็เอาเอาสรงไปใส่เอาอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
ครับผม
อืม
เครื่องแต่งกายของผู้หญิงทุกชนิด ห้ามสำหรับผู้ชาย
ครับ
อ่าคือ เช่นเช่นเดียวกันเลยผู้ชาย ห้ามเอาเอาเลียนแบบของ
ของผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงก็ห้ามเลียนแบบของผู้ชาย
ห้ามเลียนแบบของผู้ชาย ครับ
ในสมัยปัจจุบันนี่เราจะเห็นผู้หญิงบางคนเนี่ยตัดผม ตัดผมทรงผู้ชายเลยตัดรองทรงเลย
ตัดผมบ๊อบ ครับผม อือฮึ บางคน
ถ้าเราดูเนี่ยบางทีเอ๊ะ ยัง
ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
เอองงๆอยู่เลยนะหรือผู้ชายบางคนก็
ครับ เหมือนผู้หญิงเลย
ไว้ไว้ผมแล้ว
ผมยาว
ยาว
ก็ก้าว
ของผู้หญิง
ครับ
ผมเอ๊ะเราอืม
ครับ
นะ
ถ้าไม่พูดเนี่ยไม่รู้เรื่องนะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าการเลียนแบบที่ศาสนาอิสลามห้าม
ครับผม
คือเพศชายก็คือ ทั้งท่าทางกริยาคำพูดคำจาคือเอกลักษณ์ของความเป็นชายผู้หญิงก็คือกริยาท่าทาง
อือฮึ ครับผม
เอกลักษณ์ของความเป็นหญิง
ของความเป็นหญิงก็คือ
ครับ
ต้องต้องชัดเจนอย่าข้าม
ครับ
ครับ